สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พี่อุ้ม ทีอาร์คานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ทีอาร์คาเสรีไทย 73 นะคะ ยามเที่ยงวันแบบนี้ ขอเสิร์ฟสิ่งดีๆให้กับคุณลูกค้าช่วงพักเที่ยงทานอาหารกลางวันกันนะคะ กลางวัน ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่อุ้มมี Toyota Vios นะคะ ปีโฉมใหม่มากๆเลย แล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับ Toyota Vios นะคะ ปี 2017 เป็นรุ่นท็อปด้วย เป็น 1.5G นะคะ ปี 2017 แบบสวยงามมาก ไมล์หลักหมื่น ราคาเร้าใจ เดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Toyota Vios คันนี้นะคะ สวยงามแค่ไหนเพราะว่าได้เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะคะ เป็นโฉมใหม่มากเลยคันนี้อยากนำเสนอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า เข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มี LED Daytime Running Light ด้วยนะคะ เพราะว่าโฉมนี้เขาปรับโฉมมาใหม่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมี LED อยู่ด้านล่างด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอีกต่างหาก นี่กระจังหน้าทูโทนนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเดียวกับตัวรถเนาะ เห็นแล้วนะคะ เราใจจริงๆคันนี้เพราะว่าดูแล้วทั้งรูปลักษณ์ภายนอกแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากน่าเปลี่ยนไปแต่ที่สำคัญนี่มาดูอีกนิดนึง จุดสวยงามเลยทีเดียวนะคะล้อแม็กค่ะ รุ่นนี้เขาได้ล้อแม็กเป็นแบบ แม็กสีเทานะคะ แล้วก็มาพร้อมกับยางดันลอปด้วยนะคะ นี่ได้ยางดันลอปเลยนะคะ กริปเลยสวยงามด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนด้านข้างของรถคันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าม รุ่นนี้นะคะ 1.5G นะคะ ปี 2017 ปรับ ไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ เป็นอัตโนมัติเลยค่ะ นี่ที่สำคัญนะคะนำเสนอมากๆเลย พิงโกนะคะ พิงโก แบบสวยงามมากนะคะ ด้านข้างแถบ ประตูนะคะ ประตูด้านข้างเนี่ยเขาจะบุด้วยหนังอย่างดีเลย แล้วก็นี่แหละสีสันนะคะ ที่เขาออกตัวมาใหม่เลยนะคะ สี pink gold จะเป็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงมือจับด้วยนะคะ แล้วก็คาดไว้ตรงนี้ จะทำให้มีสีสันมากขึ้น แล้วส่วนคอนโซลด้านหน้าเช่นเดียวกันเลย คอนโซลเขาก็จะมีคาด pink gold เหมือนกันนะคะ แล้วก็คอนโซลเนี่ยดูแล้วเนียบมากบุด้วยหนังเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีหน้าจอด้วยนะคะ นี่จอ มีจอนะคะ มีจอด้วยที่สำคัญที่สุดเลย เพราะว่ามีกล้องมองหลังด้วย แล้วก็ออปชั่นคันนี้ถือว่า เต็มมากๆนะคะ ออปชั่นคันนี้แบบว่าเต็มเต็มสุดเลย เพราะว่าเข้ามานั่งแล้วเนี่ยเราเห็นโอ้โหมีอะไรแบบเยอะแยะไปหมดเลย แค่เห็นพวงมาลัยตรงจุดนี้ อยากให้เห็นน่ะ แค่เห็นเบาะนี้ก็
บอกเขาก็ได้เป็นรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้เป็นรุ่นใหม่ค่ะ เบาะเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่ แล้วก็ด้านตรงกลางเขาจะเป็นแบบลายน้ำตาล ซึ่งเป็นลายใหม่ค่ะ เบาะเขาก็จะแบบเป็นทรงสปอร์ต
โอ้พี่อุ้มบอกเขาใช้งานน้อยมากเลยนะเนี่ยคือแน่นแน่นมากแน่นอยู่เลยอะแน่นหนู
ใช่น้อยมากน้องวาดูแบบ แน่นปึกแน่นปึกค่ะเบาะแน่นปึกนะคะ
บีบหนูบีบ
ตอนนี้พี่อุ้มสตาร์ทรถแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูที่แอร์กันสิ แอร์เขาเป็นออโต้นะคะ
แอร์ออโต้
แอร์เนี่ยเขาจะเป็นแบบออโต้ค่ะ ระบบแอร์ออโต้นะคะ นี่ ออโต้ เพราะปกติเราเคยเห็นแต่อีกรุ่น E ใช่ไหมคะ แอร์เขาจะแบบ
หมุน
หมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นรุ่น G รุ่นท็อปตัวนี้แอร์เขาจะเป็นแอร์กลมตรงนี้ แต่ว่าเขาจะเป็นแอร์ออโต้นะคะ นี่ แอร์มาแล้วเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ
อืม
แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เราก็สามารถปรับตรงนี้ก็ได้
อุปกรณ์เขาถือว่าใช้งานน้อยมากเลยนะคะพี่อุ้ม
ใช้งานน้อยมากใช่ค่ะ เราก็ปรับแอร์ลงได้นะคะ มีหน้าจอตรงนี้ด้วย
โอ้ทัชสกรีนได้เหรอคะ
ตืด ใช่แล้ว <laughs> สกรีนจ้า นี่เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ เราตั้งค่าบลูทูธได้เห็นไหมคะ แล้วก็นี่มาปุ่ม home แล้วเป็น
ยอด
วิทยุค่ะ
ห้องคัดกรอง และห้องตรวจหาเชื้อ
เราก็ล็อกสถานีได้หมดเลยนะคะ105
จัดสร้างภายนอกอาคาร
107คือแบบขึ้นอยู่กับว่า นี่มันเพราะทุกอย่างจะเป็นทัชสกรีนหมดเลยนะคะ เนี่ย
อืม
ก็คือเราจะมีการตั้งระบบสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย ทุกอย่างเลยนะคะ หรือไม่เราโอ๊ยใส่แผ่นดิสดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โหลดได้ค่ะ แล้วก็ใช้เป็น USB ก็ได้ที่เรามีอยู่ใช่ไหมคะ เราก็มีเพลงอยู่แล้ว เราอยากจะฟังเพลงไหนเราก็มาใช้ตัว USB ได้ด้วย ว้าวดูส
ถือว่าเครื่องเสียงเขาก็โอเคนะคะมันกังวาน
ิ เห็นไหมล่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็น DVD เห็นไหมคะ
อืม
เลิศหรูอะ
20คนดูค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 20 คนดูหุยมันสุดยอดมากเลยนะคะ
อืม
หน้าจอ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเว้ยเขาแบบ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ค่ะ ไม่ 70,000นะคะ
อย่า
ไม่70,865ค่ะ ไม่น้อยมากนะคะ ไม่น้อยจริงๆ และที่สำคัญเนี่ย อยากจะรู้ว่ามันแบบว่า perfect แค่ไหนดูแค่พวงมาลัยก็รู้ละ
พวงมาลัยไม่มีรอยเลยอ่ะ
พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยไม่มีรอยเลย เพราะว่าพวงมาลัยนี่คือรถใหม่ชัดๆเลย ชัดๆนะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้าน
หุยพี่อุ้มถ้ามองสังเกตดีๆโลโก้เขาวิ้งมากเลยนะ
ใช่ค่ะ วิงวิงวิงมากเลยนี่ เห็นไหมได้ดูหนังไปด้วย นะคะ
ฮะ
ค่ะ ถือว่า perfect มากนะคะ ตอนนี้แบบว่า โอ้โห แบบครบครันมาก ๆ เลย แล้วก็ทั้งพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะแอร์แบ็กคู่หน้า
อ๋อแม็กคู่หน้า
แล้วก็วิทยุเราบอกไปแล้วนะคะ เครื่องเสียงเราบอกไปแล้ว แต่ว่าที่สำคัญหัวเกียร์
โอ้รุ่นนี้เขาตรงเกียร์เขาจะเป็นสีดำเนาะ
รุ่นนี้เกียร์ ใช่ใช่เกียร์หัวเกียร์ตรงนี้เขาจะเป็นสีดำเป็นสีดำเหมือนกับตัวนี้เลยนะ ตรงพวงมาลัยเลย
ลูกค้าถามว่าจอมากับรถหรือติดเพิ่มครับ
มากับรถค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น G นะคะ เป็นรุ่นท็อปค่ะคุณลูกค้า เป็น 1.5G ไม่ใช่ 1.5E นะคะ
อ่า
รุ่น G เราจะได้เป็นรุ่นท็อปสุดเลย พวงมาลัยเป็น multifunction ได้เป็นหน้าจอนะคะ มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ แบบสัมผัสแบบเป็น touch screen เลยนะคะ แล้วก็ระบบของแอร์เขาก็จะเป็นแบบแอร์ auto ไม่ใช่หมุนนะคะ รุ่นนี้ความเป็นพิเศษตัวท็อปเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่ด้านหน้าที่อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ว่า
โอ้
ได้เป็นหลอดไฟ LED projector นะคะ แล้วก็มี LED อยู่ด้านข้างก่อนจะถึงไปที่ไฟตัดหมอก
อืม
มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ การดีไซน์ด้านหน้าเขาดีไซน์ออกมาโฉบเฉี่ยวมากๆเลย เพราะว่าเป็น change แล้วนะคะ ก็คือเป็น
โอ้พี่อุ้ม
หน้าใหม่แล้ว
ลูกค้าถามหลายคนมากเลยว่าราคาเท่าไหร่ไม่อยากบอกเลยเดี๋ยวลูกค้าตกใจ
ราคานะคะคันนี้เป็นปี 2017 เนาะราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
เดี๋ยวพี่อุ้มจริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
ใช่เหรอ 399,000 เอง
ป้ายแดงเรา 600,000 กว่านะคะ ราคาคันนี้สุดแสนจะประหยัดได้รุ่น G ด้วย แต่ถ้าลูกค้าได้เดี๋ยวดูจนจบนะคะ เพราะว่าพี่อุ้มบอกแล้วว่ารุ่นนี้ถือว่า perfect มากๆนะคะ จริงๆแล้วรุ่น G รุ่นท็อปปี 2017 ราคานี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใช
เพราะว่าขายไม่ได้นะคะ
่
เป็นรุ่นท็อปด้วย ปกติราคานี้ก็จะอยู่ที่รุ่น E นะคะ ปี
ถูก
2017 ถ้าเห็นเราไลฟ์ไปก่อนหน้านั้นก็จะเป็นรุ่น E เนาะ 389 แต่นี้เราได้เป็นรุ่น
ใช่ ไม่ได้ตั้งราคาผิดใช่ไหมคะ
G ไม่ผิดค่ะ เพราะว่าเราไลฟ์นี้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เราบอกแล้วว่าเราให้ลูกค้าเป็นพิเศษเลยจริงๆ น้องวาค่ะ แล้วดูภายในสิคะ
อืม
ให้ดูภายในซะก่อน
โอ้ยพี่อุ้มเขายังเป็นสติกไอพลาสติกติดอยู่เลย
พลาสติกหุ้มอยู่นะคะนี่ถือว่า
ความใหม่ความเดิมนะคะ
ความใหม่ความเดิมนะคะ ภายในด้านหลังนั่งดูสิ เบาะหลังเนี่ยแน่นมากอะ่ะ
นั่นจริง
แทบไม่มีคนนั่งด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
สวัสดี 40ท่านนะคะที่กำลังชมอยู่
40 ท่านแล้วขอบคุณค่ะ พี่อุ้มฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้อยากนำเสนอจริงๆ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของจริงๆเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เป็นวันหยุดอยากจะให้เข้ามานะคะ ช่วงบ่ายเนี้ยโอ้โหมีลูกค้านัดไว้หลายรายเหมือนกันนะคะ ที่จะเข้ามาดูรถกัน ก็ตอนนี้ก็ทยอยกันเข้ามาแล้ว
อืม
เสรีไทย 73 นะคะ เสรีไทย 73 ค่ะ ทีอาร์คา นะคะ 0894433774 ค่ะ ลูกค้าสอบถามได้เลยนะคะ สอบถามกันเข้ามานะคะ คันนี้สุดจะพิเศษมากๆ ขอบอกว่าพิเศษจริง
ได้ข่าวว่ามีไฮไลท์อีกคันหนึ่งใช่ไหมคะ
ๆมีค่ะ มีอีกคันหนึ่งค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เราจะมีอยู่2คันนะคะ
โอ
เรามีอยู่ 2คันค่ะ
้มีสองคัน
มีอยู่2คัน เพราะว่าลูกค้าสามารถมาเลือกได้เลยว่าชอบเป็นคันไหนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าไม่ชอบ แบบ เอ้ยไม่อยากได้ Vios เราก็มี Toyota Yaris นะคะ
อื ม
Yaris มีทั้ง a t i v แล้วก็มีทั้ง Hatchback ส่วน Honda เราจะบอกเลยว่าถ้าเป็น Honda เนี่ยแนะนำเป็น Honda Jazz ถ้าเป็นวัยรุ่นทรงนี้นะ
ใช่
เดี๋ยวจะพาไปดู เพราะว่าได้เป็นชุดแม็กล้อแต่งแบบว่าสวยงามมากๆเลย แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปให้เยอะๆด้วย แอร์เย็นมาก
เย็นมากหนูจะหลับแล้วนะ
ใช่ไหม เย็นแบบเย็นมากอะค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเย็นเย็นแบบเย็นมากนะคะ แอร์เขาเย็นมากเลยอ่ะเดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูก่อน
เรียงท่านเครื่องหน่อย โอ้ไม่กระตุกเลยพี่อุ้มหนูไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ใช่นี่ไงคะ จอเห็นปะ
ว้ามีกล้องด้วย
กล้องถอยหลังนะคะ มีกล้องให้เรียบร้อย
แล้วคือกล้องเขาชัดมากเลยนะ
ครบครัน ชัดมากค่ะ อันนี้พี่อุ้มเข้าเกียร์ นี่ไม่รู้สึกใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้สึกค่ะ
อันนี้คือเกียร์ที่พร้อมจะเดินหน้าแล้วนะคะ
นิ่งมากค่ะพี่อุ้ม
ขยับให้ดูนิดนึง
อ่า
นี่นะคะ เนี่ย
โห
นิ่งมากอะค่ะแล้วขับไปดูก็ได้อะ
ชอบ อ่ะ
ขับไปด้านหน้านิดนึง
ขับพาไปชมหน่อย
ขับพาไปชมนิดนึง
หนูอยาก ให้ลูกค้าดูว่าเรามีรถอะไรมั่ง
โอเคให้น้องวาพาชมรถแล้วกันนะคะว่าเรามีรถ
โอ้โห พี่อุ้ม
ค่ะ
มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ค่ะ อันนี้มีแต่รถสวยๆมากนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า
นี
ถ้าเป็น Camry CRV เนาะมีให้หมดเลย
่
แต่ที่สำคัญนี่คันนี้มี
MU-X สีนี้
ค่ะ
คือสีหายากอยู่นะพี่อุ้ม
ค่ะ
โปรดกล่าวคำสั่งหลังเสียงสัญญาณ
โอ้มีแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
มี
มีระบบสั่งงาน
มีระบบสั่งงานด้วยเสียงด้วย
ใช่ค่ะ นี่นะคะ นี่ดูก่อน อันนี้นิสสันโนตใช่ไหม
ใช่คือ
นิสสันโนตนะคะ แล้วก็ที่สีขาวก็จะได้เป็น วีออสใช่ไหมคะ
วีออสค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีอาร์ติส มีนิสสันเทอร่า มีFortuner All New นะคะ แล้วก็
ใช่
ปาเจโร่ค่ะ
มิวเอ็ก
Isuzu Mu X
ฟอร์จูเนอร์
แต่ที่สำคัญมองไปด้านนอกจ้า
เอา
บริษัทของเรานะคะอยู่ถนนเสรีไทย ปากซอยเสรีไทย 73 เห็นไหมคะ
ลูกค้าลูกค้าถามว่ามี
73 นะคะ
Honda Jazz ไหมครับ
มีค่ะ เดี๋ยวพาทัวร์แจ๊สนะคะ เดี๋
จัดไปครับ
ยวจะให้นี้ก่อน เพราะว่าอันนี้นะคะ นี่คือพี่อุ้มถอยใช่ไหมคะ
อ่า
ก็คือดูกล้องนะคะ เรามีกล้องถอย นี่
สุดยอดเลยพี่อุ้มคันนี้
สุดยอดนะคะ เราบอกแล้วว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะที่อาคารเสรีไทย 73 นะคะ เรามีรถให้เลือกหลากหลายมากมายจริงๆนะคะ
โอ้พ่อพ่อ ว่ามีเซ็นเซอร์หลังด้วย
มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยจ้ะไม่ต้องห่วงจ้ะ
โหคือรถเรามีหลากหลายมากจริงๆพี่อุ้ม
ใช่ค่ะ
หนูอยากจะเปิดให้ลูกค้าชมอีกรอบหนึ่ง
ได้ค่ะ ก็เปิดให้ลูกค้าดูนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ไปกันนะ
เผื่อลูกค้าอยากดูคันไหนเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ
ได้ค่ะ
ข้างหลังสักนิดไหมพี่อุ้ม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นุ่มด้วยนะจ๊ะ นี่เรา
มีแต่รถสวยๆจ้า
รถสวยนะคะ นี่เราจะบอกให้ว่าคันสีดำนี้ลูกค้าจองแล้วนะจ๊ะเมื่อวานยาริสเนี่ย
อ๋อ
ยาริสคันนี้
คือจะบอกว่ารถเราทุกคันนี่มีอยู่จริงจอดจริงอยู่ที่โชว์รูมเนาะพี่อุ้ม
คันนี้นะ ใช่ใช่ เมื่อวานนี้คึกคักมาก เมื่อวานเป็นวันแรงงานนะคะ
อ่า
เป็นวันที่1ลูกค้าโอ้ยจองกันแบบว่าอุตลุดเลย ลูกค้ามาทั้งต่างจังหวัดแล้วก็มา
นี่ลูกค้ามาจองรถ
นี่นะคะ ใช่ อันนี้ลูกค้ากำลังดู 2.5G อยู่นะคะ คุณพี่ทักมาเมื่อคืน ทักมาคุยกับพี่อุ้มเมื่อคืนให้น้องน้ำพาดู
นี่ อุ้ย
อันนี้ก็คือที่เราทำความสะอาดรถใช่ไหมคะ ที่เราจะดูแลเรื่องรถให้กับคุณลูกค้า
ใช่ค่ะพี่อุ้ม
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราก็เตรียมขัดสีเคลือบแก้วให้กับคุณลูกค้าอันนี้ก็จองไปเมื่อวานนะคะ เขาก็เข้ามาเตรียมงาน แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยลูกค้าจะเห็นเลยว่าเรามีครบครันเป็นศูนย์บริการมีหอยมีอะไรให้ลูกค้าด้วยนะคะ
อ๋อ
และตอนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนถามหามิวเซเว่นเรามีมิวเซเว่นเข้ามานะคะนี่นะคะ
อ่า
เรามีมิวเซเว่นเข้ามาแล้ว1คันนะจ๊ะ
รีบจองนะจ๊ะมีคันเดียวจ้า
รีบจองนะคะ ค่ะ มีคันเดียว มีมิวเซเว่นเนาะ ค่ะ อันนี้ก็คือรถของเรานะที่อยู่ตรงนี้นะคะบริเวณนี้
อุ้ย เยอะมาก
ตอนนี้ลูกค้าก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาดูรถกันเรื่อยๆเลย นี่คือทีอาร์คาเสรีไทย 73 นะคะ คุณลูกค้า ยูพาทัวร์เลย เพราะว่าไหนๆก็จะได้รู้ว่ารถคันนี้ขับนิ่มแค่ไหนแต่ขับนิ่มมากนะ
ๆเดินก็คือเมื่อยอะค่ะพี่อุ้ม รถเยอะมาก อืมอืม
คันนี้ขับนิ่มมากอะ
ขับนี่มากจริงไม่รู้สึกเลยอะ
ใช่ค่ะ ค่ะขับนิ่มมาก่เลยอะ
นี กระบะเราก็มีนะคะ
อือฮึ อันนี้เราปิดเลยเนาะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้เรามี
45ท่านจ้า
ขอบคุณค่ะ15อันนี้รางวานี่เป็น
คุณ
Fortuner All New แล้วก็เป็น Isuzu
อ่าออนิวอีซูซู
รุ่นใหม่แล้วนะคะ
ออนิวจ้า
เป็น D-Max เป็น MU-X ตัวใหม่
มิวเอ็กค่ะ
ใช่ค่ะ เป็น MU-X ตัวใหม่ที่เข้ามา แล้วก็ ยาริ
ใช
สที่อยู่ตรง่โน้นนะคะ เป็นสีเทานะคะ
คุณสุเทพเอ้ย เดี๋ยวนะคะคุณพงเทพปานกุลบอกว่าได้รถดี
ขอบคุณค่ะ
สะอาดสดใสมั่นใจทีอาคาครับ
ค่ะ พี่สุเทพอยู่ที่จังหวัดตากนะคะ ได้รถไปใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะขอให้พี่นะคะค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะเอาพี่สุเทพอยู่ที่จังหวัดตาก อากาศเป็นยังไงบ้างคะที่จังหวัดตาก
พี่อุ้มจำได้ทุกเคสเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่สุเทพอยู่จังหวัดตากเป็นไงคะฝนตกไหมทางทีอาคารนะคะ เมื่อเช้าก็จะมีฝนตกโปรยปลายลงมาบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะคะ อันนี้ก็จองแล้วเมื่อวานเนาะ
จองเยอะมาก
อิโนวานะคะอิโนวาเรามีรถตู้เวนทูรี่ด้วยนะคะ รถตู้ด้วยรถตู้ด้วย
รถตู้เราก็ไม่หลักหมื่นนะพี่อุ้ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดา
ค่ะเนี่ยแล้วก็วันนี้นะคะนัดลูกค้าบ่ายนี่เดินทางมานะคะจะมาจองคันนี้แหละเกียร์ออโต้น้องวาจำได้ไหมเพราะว่าเมื่อ้คืนนี้เราเพิ่งปล่อยคลิปวิดีโอเกียร์ออโต้ไปนะคะ
อ๋อเกียร์ออโต้จำได ใช่ลูกค้าสนใจเยอะเลยพี่อุ้ม
ลูกค้าก็เลยทักเข้ามาเมื่อคืนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาดู คันนี้แหละเตรียมเอกสารแล้วพี่อุ้ม
ลูกค้าบอกว่า รอไฟแนนซ์เข้ามาเซ็นรถวันนี้ รถสวยจริงจ้าประทับใจ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวไฟนั้นเข้าไปหานะคะเพราะว่าที่จองมาเมื่อวานน้องกิวหรือเปล่าชื่ออะไรคะ
คุณพงเทพบอกว่าฝนตก5 วันแล้วครับ ตกตกหยุดหยุดครับ
ตกตกหยุดหยุดพอๆกันค่ะก็ ดูแลสุขภาพค่ะพี่พงเทพดูแลสุขภาพด้วยนะคะดูแลสุขภาพ กันทุกคนเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนี่นะคะทีอาคาบอกแล้วว่าเรามีรถหลากหลายน้องๆก็กำลังเตรียมตัวไปพักทานอาหารกันนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยเรามีลูกค้าให้เลือกจริงๆนะรถให้เลือกเยอะจริงๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรา
ลูกค้าบอกว่าน้องกิวเองจ้าประทับใจพี่อุ้มบริการดีมากค่ะ
น้องกิวนะคะเมื่อวานตอนเย็นเดี๋ยววันนี้รอพี่มัดไปเซ็นให้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เราโทรไปนัดแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปเซ็นเอกสารกันน้องเพิ่งมาจองมาเมื่อวานมากับคุณแม่น้อง้น่ารักมากมากับคุณแม่เมื่อวานนะคะ
โอ ใช่ดูโปรไฟล์ก็น่ารักแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะน้องมากับคุณแม่เมื่อวานน่ารักมากนะคะ
ดูรอบคันกันค่ะพี่อุ้ม
ก็นี่แหละค่ะ ใช่น้องนี่ไงน้องจองคันสีดำเมื่อวานนี้
อ๋อนี่ไง
ใช่ค่ะค่ะรถที่น้องจอง
รถของน้องกิวนะคะ
ค่ะ โอเค ใช่จ้ะ เดี๋ยวเราไปดูแจ๊สกันนะคะเพราะว่าลูกค้าอยากเห็นแจ๊สใช่ไหม ลูกค้าอยากจะเห็น Honda Jazz นะคะนี่เลยค่ะ
กุญแจออก
Honda Jazz นี้ที่ลูกค้าจองเมื่อวานนะคะเป็นปี 2018 เนาะค่ะแล้วก็ คันนี้นะคะเป็น Honda Jazz ปี 2016 นะคะ Honda Jazz ปี 2016 มีทั้งหมด 2 คันเนาะถ้าลูกค้าชื่นชอบในส่วนของ FC ของ Honda นะคะเราก็เข้ามาดูได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นชอบในส่วนของ Civic เราก็มีคันนี้นะคะเราก็จะมี Honda Civic FC เห็นไหมคะ เรามีหลากหลายให้เลือกจริงๆนะคะ เทียค่ะพาทัวร์ไปแล้วมีรถเยอะจริงเนาะค่ะ เมื่อกี้พาทัวร์ด้านนอกจะถึงด้านนอกแต่ที่สำคัญเนี่ย มีเยอะมากนะคะด้านในนี้ไม่รู้จะรถอะไรต่อมีอะไรแล้วค่ะ อเมร่าคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 199,000 เป็นปี 2013
ฟังไม่ผิด
คัน 199,000 บาทปี 2013 นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ 240,000 นะคะคันนี้
ผ่อนเท่าไหร่พี่อุ้มผ่อนได้เท่าไหร่
ผ่อนเดือนละ 4,000
อ๋อ
สบายเลยนะคะ และส่วนอันนี้ก็จะเป็น Camry 2.0G ปี 2016 เห็นไหมคะ 2016 2.0 นะคะ แล้วก็ได้ Accord อเมร่า ยาริสยอสคันนี้รูปแบบของเขาก็คือคันนี้นะคะ
อ่าเหมือนกับคันเมื่อกี้เลย
ทะเบียน ใกล้เคียงกันเลย 7385คันนู้น 7384
เขาเป็นพี่น้องกันค่ะพี่อุ้มเพราะว่าทะเบียนเขาต่อกันเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ สวยงามมากนะคะ คันนี้ก็เนี้ยบเช่นเดียวกัน รุ่น G มีให้ลูกค้าเลือก2คันนะคะ ใครมาเร็วก็ได้ไปแหละเนาะ เพราะว่าคันนี้จะเป็น389ใช่ไหม น่าจะเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คันนี้ลงมา 10,000 นะคะ เพราะว่าไม่จะต่างกันตรงนั้นนิดนึงนะ แต่ถ้าลูกค้าชื่นชอบเข้ามาดู รับรองแต่สมรรถนะเหมือนกันกับที่ขับเลย แต่ที่สำคัญคันนี้นะคะ CRV อยากจะนำเสนอมากๆเลย เป็นโฉมใหม่ด้วยนะคะ CRV สีขาวนะคะ คันนี้เราได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ เนี่ยสีขาวสวยงามมากอ่ะ เป็น CRV ที่แบบ อยากได้มากเลย
ไมเนอร์เชนแล้วเนาะพี่อุ้ม
ใช่ค่ะ แล้วก็ ไฟหน้าชอบไฟหน้ามากเลย ไฟหน้าแบบโอ้โหแบบ LED ที่สวยงามมากๆเลย
อื ม
และแถม มาอยู่เคียงข้างกันอีกเนาะ
แอคคอร์ด
อันเนี้ย Accord คันนี้นะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ทางใต้เมื่อวานเนี้ยได้คุยกันรายละเอียดแล้ว เดี๋ยวลูกค้าว่าจะส่งน้องชายเข้ามาดูก่อนนะคะ ถ้าโอเคก็คือโอนจองแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ที่ภูเก็ตได้เลยนะคะใครที่อยู่ภูเก็ตได้นะคะที่สอบถามกันเข้ามา วันนี้น่าจะได้ต้อนรับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาดูรถเนาะ
แล้วอย่างลูกค้าที่ไม่สะดวกมาเหรอคะพี่อุ้ม
ถ้าไม่สะดวกใช่ไหมจ๊ะ ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องกังวล เพราะเรามีจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้นะคะ เราจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่ ของธนาคารคอยไปบริการให้กับคุณลูกค้าถึงบ้าน ลูกค้าแค่เตรียมเอกสารไว้นะคะ เจ้าหน้าที่ประสานงานไปแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เลย ถึงเวลาถ้าลูกค้าบอกว่าเอ๊ะก็ยังไม่สะดวกมารับรถนะ ช่วงนี้เขาไม่ให้ไปข้ามจังหวัด เราก็ไม่ต้องมาค่ะ ทางทีอาคาเองนะคะ เรามีบริการรับส่งถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าด้วย
อืม
แต่เพียงแค่ว่าลูกค้าเข้าไปดูในรีวิวนะ ที่พี่อุ้มจะมีรีวิวส่งรถให้กับคุณลูกค้าต่างจังหวัดอยู่เป็นประจำนะคะ เราก็จะส่งภาคใต้ นราธิวาสปั ตานีสงขลายะลานะคะ นครศรีธรรมราชทุกที่เราส่งหมดเลยนะคะ สุราษฎร์ธานีทางเหนือเราก็ส่งทางอีสานเราก็ส่งค่ะ ตรงจุดนี้คลายกังวลได้เลย เพราะว่ามั่นใจกับ ทีอาร์คา มั่นใจในรถมือสองที่นี่เป็นรถมือแรก ประวัติเช็คศูนย์ทุกคันนะคะ มีที่มาที่ไปของรถชัดเจนมาก ซื้อขายตรงไปตรงมาเราเปิดมาเนี่ยเฮียแซมนะคะ ดูแลบริหารงานที่นี่ก็คือเกือบจะ20 ปีแล้ว รับรองได้ชื่อของเราเองอยู่ในสมาคมผู้ประกอบการรถมือสองลูกค้าไป search ได้ ความไว้วางใจที่ลูกค้ามีให้ทุกวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านด้วย เพราะว่าไว้วางใจกับ ทีอาร์คา แนะนำเพื่อนๆเข้ามาดูรถ แนะนำคนรู้จักเข้ามาดูรถกันทุกวัน
คุณพงเทพบอกว่าแนะนำไปให้พี่อุ้ม 4-5 คนครับ ดูที่ทีอาคาแล้ว
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า แบบว่าชื่นใจค่ะ ลูกค้าใช้รถเราดี แล้วก็เนี่ยสามารถแนะนำมาให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มั่นใจกับ ทีอาร์คา นะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณที่กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ สิ่งดีๆที่ ทีอาร์คา มีมอบให้นะคะ ถ้าลูกค้าที่ออกรถไปแล้วอยากจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาที่ ทีอาร์คา ได้นะคะ เดี๋ยวมาสอบถามกันเราก็จัดให้ในราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ของ ทีอาร์คา เองเรามีการฟรีค่าแรงฟรีไส้กรองให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ อย่าลืมโทรเข้ามาแล้วก็นัดหมายเวลากันเข้ามาได้นะคะ กับ ทีอาร์คา เนาะค่ะ ที่สำคัญฝากคันนี้ด้วยนะคะ คันนี้อย่าลืมนะคะ คันนี้เป็น 1.5G ปี 2017 นะคะ ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเอง ได้เป็นรุ่นท็อปรุ่น G ด้วยนะคะ ไฟหน้าสวยงามโดดเด่น มากๆ โดดเด่นแบบโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็แวะกันเวียนกันเข้ามาวันนี้นะคะ ติดตามรุ่งช่วงเย็นด้วย เพราะว่าเราจะมีรถอะไรมาเซอร์ไพรส์อีก 3 คันใช่ไหมคะ เย็นนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันอีกทีรอบเย็นค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปรับคุณลูกค้านะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าดูรถเป็น Camry 2.5G แล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ